หมดแล้วยายโฉมติดต่อกับคุณน่ะในมือถือนี่แหละ
มือถือผมเนี่ยเหรอ ติดต่ออะไร
ยายโฉมมันส่งรูปที่มันไปไหนมาให้คุณทำไมคุณไม่บอกฉัน ยายโฉมอยู่ที่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มี ไม่เคยติดต่อ
จะบอกไหม
คุณนะ
จะบอกไหม จะบอกมาดีๆหรือว่าให้ทำไอ้นี่พังก่อน จะบอกไหม
แต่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  คุณใจเย็นก่อนสิ ยายโฉมก็แค่ แค่ส่งรูป ว่าเขาอยู่ที่ไหนปลอดภัยสบายดีแค่นั้นแหละแต่ ผมไม่รู้เลยนะว่าลูกอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันทำไมคุณปล่อยให้ฉันเครียดเป็นหมาป่วยอยู่แบบนี้ได้ยังไงเล่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี.